ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเรามาต่อนะครับจากวงจรนี้นะครับ เราจะทำการสร้างสวิตช์เพิ่มนะครับใน Protel สวิตช์เป็นอย่างนี้นะครับใน Proteus เราจะสร้างได้อย่างไรนะครับ เราทำไมครับเราก็มาที่ Proteus นะครับแล้วก็ไปที่อะไรครับ Pick Device นะครับเอ่อให้เลื่อนลงมานะครับเพื่อหาสวิตช์นะครับมันจะมีหัวข้อสวิตช์อยู่นะครับ Switch and Relay นะครับเราเลือก Button นะครับมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ Button นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกมันก็จะมาปรากฏใน list ของเรานะครับ device นั่นเองนะครับมาปรากฏใน list device ตรงนี้ แล้วก็เราเลือกเสร็จเราก็ปิดไปนะครับทีนี้ button นะครับเราก็มาคลิกนะครับแล้วก็เลือกมานะครับมาวางตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็หมุนนะครับ หมุนนะครับแล้วก็วางอีกนะครับเราใช้สี่สวิตช์นั่นเองนะครับใน Protel นะครับเราใช้สี่สวิตช์เราก็เลือกระวางนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับหลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นนะครับเราก็เลื่อนนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราก็วางนั่นเองนะครับ เอ่อนะครับเรา เรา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 วางอย่างนี้นะครับ ก็นะครับเป็นอยู่ในตำแหน่งที่อะไรครับที่คิดเราคิดว่าสวยงามแล้วนะครับ ก็นะครับเราก็วางนะครับ แล้วต่อจากนั้นทำไงนะครับต่อจากนั้นก็ดูใน Protel นะครับว่าต่อกันยังไงนะครับที่เราได้ เอ่อนะครับเขียนเอาไว้นะครับตั้งแต่ต้นนะครับก็นะครับ อาร์ สิบ เค นะครับ ก็นะครับต่อเข้าสวิตช์นั่นเองนะครับ อาร์ สิบ เค ต่อเข้าสวิตช์เราก็ทำไมครับ เลือก อาร์ สิบ เค นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทำไมครับ นะครับก็เอามานะครับ เอามาเข้ากับสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็นะครับวางนะครับสี่ตัวนะครับ ทำไมครับตรงนี้เราก็นะครับ ต่อนั่นเองนะครับ ก็วางนะครับวาง ก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็วางนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับก็เชื่อมสายนะครับเชื่อมสาย ก็รูปกากบาทนะครับก็เชื่อมกันนะครับตรงนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็เราก็เชื่อมกันนะครับ เราก็เชื่อมกัน นะครับของแต่ละอันนะครับ R นะครับ อาจจะเชื่อมยากนิดนึงนะครับเพราะมันอยู่ใกล้กันนะครับ มันดูยากนะครับกากบาทแต่ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อพอหลังจากเชื่อมแล้วนะครับเราก็ทำไมครับ ดูนะครับใน Protel ตรงนี้ต้องเชื่อมกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในนี้นะครับตรงนี้ก็ทำไมครับ ต้องเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ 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 ตรงนี้นะครับ R ก็ทำไมครับ เชื่อมนะครับ แล้วก็ทำไมครับ ก็ ก็เชื่อมต่อกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็เชื่อมต่อกันนะครับ แต่อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าทำไมครับ เอ่อ พื้นที่ชีตเรา เอ่อ ทำไม พื้นที่ชีตเราจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อ อาจจะไม่สวยนักนะครับ อาจจะไม่สวยนัก แต่เรา นะครับ อาจจะไม่สวยนัก แต่ว่าเราก็ยังเชื่อมกันได้นะครับ หลังจากนั้นพอตรงนี้เชื่อมต่อกันแล้วทำไมครับ ก็ต่อไปที่ R ต่อไปที่ โทษนะครับ ต่อไปที่ power supply นะครับ ห้าโวลต์นะครับ ก็นะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ power นะครับ ผมก็กดวางนะครับ กดวาง แล้วก็ผมจะหมุนนิดนึงนะครับ ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่เราจำกัดนะครับ เอ่อ ตรงนี้ผมคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เพื่อกำหนดคุณสมบัตินะครับ string ผมจะให้เป็น วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำไมครับ เชื่อมนั่นเองนะครับ เชื่อม แต่เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เราเลื่อนมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องเผื่อต่อตรงนี้ด้วยนะครับ สวิตช์เราจะทำไมครับ เอ่อ ผมหมุนอีกนะครับ ผมหมุนนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้นะครับ ต่อให้ดูสดๆยากหน่อยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นผมคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ต่อ วี ซี ซี นะครับ ต่อ ต่อ วี ซี ซี นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เลือก string เป็น วี ซี ซี แล้วก็ทำไมครับ ตรงนี้ก็ต่อนั่นเองนะครับ กับ R ทีนี้มาต่อฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เราก็ซื่อๆนะครับ ดูใน Protel นะครับ เป็นไงครับ ก็ไอ้นี้ก็ต่อลงกาวทั้งหมดนะครับ เชื่อมกันแล้วก็ต่อลงกาวแค่นั้นเองนะครับ ก็ทำไมครับ เราก็เลือกนะครับกราวนะครับ เราก็วางนะครับ เลือกกราวแล้วก็วางนะครับ หลังจากนั้นทำไมครับ คลิกเลือกกาวแล้วก็วางนะครับ เอ่อ string นะครับ ผมให้เป็น จี เอ็น ดี นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น จี เอ็น ดี หลังจากนั้นทำไมครับ ก็จัดอยู่สักตรงกลางนิดๆนึงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็ต่อนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อนั่นเองนะครับ ต่อปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อตรงนี้นะครับ ลงนะครับ เป็นไงครับ ต่อตรงนี้แล้วก็ยังไงครับ ก็ต่อตรงนี้นะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอร์ตไหนบ้างครับ ที่ต่อเข้าสวิตช์นะครับ พอร์ตไหนบ้างครับ ดูนะครับพอร์ตสามขาไหนครับ ขาศูนย์ขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับ ต่อลงทำไมครับ ขาศูนย์ขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับ ขาศูนย์ก่อนนะครับพอร์ตสามขาศูนย์ นะครับพอร์ตสามขาศูนย์ก็คือตรงนี้นะครับพอร์ตสามขาศูนย์เราก็ต่อนะครับ ก็ต่อนะครับ พอร์ตสามขาหนึ่งนะครับดูนะครับว่ามันจะพอไหมนะครับให้ต่อพอไหม ปรากฏว่าไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้ทำไงครับไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำซะอย่างนี้นะครับ เราก็ทำไมครับ ทำซะอย่างนี้นะครับ เราก็นะครับแล้วก็ เอ่อทำการนะครับคัดละกันนะครับคัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำไมครับวางนะครับ วางนะครับ Place from clipboard นะครับ เอ่อผมจะเอามานะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับตรงนี้ผมเอ่อหน้ากระดาษ sheet size มันอาจจะ เป็นไงครับเล็กเกินไปนะครับ เอ สี่ ผมก็ขยายเป็น เอ สาม นะครับ หลังจากนั้นผมก็นะครับ edit นะครับ Place from clipboard มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้เสร็จผมทำไงครับ ผมก็วางนะครับผมก็วางปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ทำไมครับ ผมก็เชื่อมสายนะครับ แต่วางยังไม่ตรงอีกแล้วนะครับเอาใหม่นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับคือ ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่รุนแรงนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่มันรุนแรงนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ เรา คือนะครับ วางจัดวาง ทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นระเบียบนะครับ ให้มันเป็นระเบียบ ให้มันเป็นระเบียบนะครับทำสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบนะครับ ก็ลากสายนะครับ ลากสายสักหน่อยหนึ่งไม่ใช่นะครับก็ลากสายนะครับ ลากสายให้มันทำไมครับต่อถึงกันนั่นเองนะครับสวิตช์ นะครับ ก็ทำไมครับ พอเราลากสายเสร็จนะครับ เราก็เอาพอร์ตสามขาศูนย์นะครับตรงนี้นะครับผมจะกดซูมเข้าไปนะครับ กดซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เอ่อผมจะกดซูมนะครับกด เอฟ หก นะครับซูมเข้ามานิดนึงนะครับพอร์ตสามขาศูนย์นะครับเราก็ทำไมครับต่อสวิตช์ออกมานะครับ ต่อออกมาแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับ ผมก็ทำไมครับเอามาเชื่อมนั่นเองนะครับ พอร์ตสามขาหนึ่งนะครับผมก็ต่อออกมานะครับ แล้วทำไมครับแล้วผมก็เชื่อมกับสวิตช์นะครับ พอร์ตสามขาอะไรครับขาสองนะครับก็ต่อออกมานะครับ ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ทำไมครับผมก็เชื่อมนะครับ พอร์ตสามขาสามนะครับ เป็นไงครับพอร์ตสามขาสาม ผมก็ต่อออกมานะครับ ต่อออกมา แล้วก็ทำไมครับแล้วก็เชื่อมกับสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับก็เท่านี้เอง นะครับต่อสวิตช์นะครับ ต่อสวิตช์ก็ทำไมครับก็เท่านี้เองนะครับก็เหมือนทีนี้ก็เป็นไงครับเหมือนใน Protel แล้วนะครับแต่ดูว่ามันยังไม่เป็นระเบียบเท่าที่ควรนะครับเราก็ทำการนะครับซูมไปนิดนึงนะครับ ซูมไปนิดนึงแล้วก็ทำไมครับ เอ่อตรงนี้ จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว เป็นยังไงครับ มันไม่เป็นระเบียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเราต่อถูกก็พอเอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเสียเวลานะครับ ไฟล์ที่วิดีโอที่อัดผมอัดก็อาจจะใหญ่นะครับเอาเอาเป็นว่าเท่าเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันก็นะครับสวิตช์นะครับก็ต่อแล้วนะครับ ก็ต่อแล้วนะครับ ก็หลักการทำงานก็ทำไมครับหลักการทำงานก็ได้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับ ก็ตอนที่ยังไม่กดสวิตช์นะครับก็ทำไมครับโวลต์มานะครับ ปุ๊บแล้วก็เข้ายังไงครับเข้าพอร์ตสามขาศูนย์ดูสวิตช์นี้นะครับดูสวิตช์อันนี้นะครับก็โวลต์เข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็ต่อเข้าพอร์ตสามขาศูนย์พอร์ตสามขาศูนย์ก็จะมีห้าโวลต์ต่อเข้ามาก็มี logic เป็นหนึ่งใช่ไหมครับพอเรากดสวิตช์ลงไปปั๊บทำไมครับตรงนี้ก็นะครับช็อตลง ground นั่นเองพอร์ตสามขาศูนย์ตรงนี้นะครับพอเรากดสวิตช์นะครับปั๊บมันก็ช็อตลง ground มันก็จะมี logic เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ concept ของสวิตช์ก็คือนะครับถ้าตอนที่ยังไม่กดเนี่ย logic มันจะเป็นห้าโวลต์หรือ logic หนึ่งนั่นเองนะครับถ้าถูกกดเนี่ยนะครับ logic มันจะเป็น logic ศูนย์หรือศูนย์โวลต์นั่นเองหรือ ground นั่นเองนะครับ ก็นะครับถ้าปล่อยนะครับถ้ายังไม่กดก็เป็นหนึ่งถ้ากดลงไปก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ concept ของสวิตช์นะครับทีนี้เดี๋ยวบทหน้านะครับเราจะมาทำ project นะครับเพิ่มเติมนะครับ ก็นะครับก็จะให้ปุ่มแต่ละปุ่มนะครับก็มีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกนะครับต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับ ครับบทนี้ก็นะครับเราต่อสวิตช์แล้วนะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ